มาเยือนสมุทรสงครามทั้งทีนะครับนักเดินทางต้องไม่พลาดแวะมาสักการะหลวงพ่อบ้านแหลมพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองสมุทรสงครามที่หลายคนเปรียบเปยว่าถ้ามาเมืองสมุทรสงครามแล้วไม่ได้มานมัสการหลวงพ่อบ้านแหลมก็เหมือนมาไม่ถึงนะครับ หลวงพ่อบ้านแหลมเป็นพระพุทธรูปหล่อด้วยทองสำริดปางอุ้มบาทสูงประมาณ167เซนติเมตรสันนิษฐานว่าสร้างขึ้นในสมัยสุโขทัยอยุธยาตอนต้นมีตำนานเล่าขานว่าลอยน้ำมาติดอวนชาวประมงกระทั่งได้นำขึ้นมาประดิษฐานไว้ที่วัดแห่งนี้เชื่อกันว่าหากได้มาสักการะปิดทองหลวงพ่อบ้านแหลมแล้วชีวิตจะผ่านพบแต่ความเป็นสิริมงคลครับ ทำบุญไหว้พระอิ่มอกอิ่มใจกันแล้วเดินจากวัดเพชรสมุทรวรวิหารมาอีกนิดเดียวก็จะถึงตลาดร่มหุบตลาดสดริมทางรถไฟที่มีดีกรีเป็นถึงแหล่งท่องเที่ยว Unseen Thailand ตลาดร่มหุบครับเป็นตลาดสดที่ขายอาหารสดอาหารแห้งและอาหารทั่วไป แต่เมื่อมีเสียงประกาศเตือนว่าถึงเวลารถไฟสายแม่กลองจะเทียบชานชาลาดังขึ้นบรรดาพ่อค้าแม่ค้าจะพร้อมใจกันหุบร่มและเก็บของหลบขบวนรถไฟกันอย่างพร้อมเพรียงและกางร่มกลับเหมือนเดิมหลังรถไฟวิ่งผ่านไปครับกลายเป็นภาพวิถีชีวิตไทยๆที่นักท่องเที่ยวทั่วโลกอยากมารอชมเวลาจะได้เห็นภาพนี้มี8ครั้งต่อวันด้วยกันนะครับ เมื่อนึกถึงแหล่งรวมร้านอาหารซีฟู้ดอร่อยอร่อยและไม่แพงแถมวิวให้ดูเพลินๆต้องมาที่นี่เลยนะครับดอนหอยหลอดสมุทรสงครามพื้นที่กว้างใหญ่บริเวณปากแม่น้ำแม่กลองที่เกิดจากการตกตะกอนของดินปนทรายหรือทรายขี้เป็ดแหล่งที่อยู่อาศัยชั้นดีของหอยหลอดและกลายเป็นที่มาของชื่อดอนหอยหลอดนั่นเองแหละครับ ใครอยากเห็นดอนหอยหลอดแบบเต็มตาแนะนำว่าควรไปช่วงเวลาน้ำลงนะครับแล้วจะได้เห็นวิถีชีวิตริมฝั่งที่บรรดาชาวบ้านออกไปหาหอยด้วยภูมิปัญญาแบบท้องถิ่นหรือถ้าใครอยากลองก็สามารถเช่าเรือบริเวณศาลาอาภากรใกล้กับศาลกรมหลวงชุมพรเพื่อชมดอนหอยหลอดหรือจะลองจับหอยหลอดด้วยตัวเองก็ได้นะครับ วัดนามเพราะนี้ตั้งอยู่ติดริมแม่น้ำแม่กลองสร้างขึ้นมาในสมัยรัชกาลที่ 5 ครับภายในวัดมีสิ่งก่อสร้างที่น่าสนใจอย่างกูดีทองสร้างโดยบิดาของคุณนาคหรือสมเด็จพระอมรินทรามาตย์พระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่ 1 ครับ เป็นเรือนไทยทำด้วยไม้สักทั้งหลังหลังคามุงกระเบื้องแบบมอญตกแต่งด้วยลวดลายงดงามนอกจากนี้ยังมีพิพิธภัณฑ์เก็บรวบรวมวัตถุโบราณล้ำค่าเช่นโถลายครามหนังสือไทยโดยเฉพาะพระพุทธรูปเก่าแก่อายุกว่า300 ปี นามว่าพระพุทธรัตนมงคล หรือหลวงพ่อโตให้กราบไหว้ขอพรกันด้วยครับ อีกหนึ่งวัดสวยริมฝั่งแม่น้ำแม่กลอง ที่พิสูจน์ว่างานแกะสลักไม้ของไทยสวยไม่แพ้ชาติใดในโลกครับ เพราะภายในโบสถ์หลังใหม่ คืองานไม้แกะสลักฝีมือสุดปราณีต จากช่างเมืองเพชรอันลือชื่อ ถ่ายทอดเรื่องราวพระพุทธประวัติ ผสมไปกับนิทานชาดก ในรูปแบบงานไม้แกะสลักอันวิจิตรการตา รวมไปถึงพื้นโบสถ์ยังมีลักษณะพิเศษ ตรงที่ใช้ไม้ตะเคียนทอง7แผ่น วางเรียงจนเต็มพื้น ส่วนแท่นที่ใช้รองพระประธาน เป็นไม้มะค่าโมงขนาดใหญ่มาก แกะสลักเป็นทรงจอมแห นอกจากนี้นะครับ ยังมีบุษบงแท่นวัชระอาสน์ที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุรวมไปถึงหุ่นขี้ผึ้งของสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสี ให้นมัสการกราบไหว้กันอีกด้วยครับ หนึ่งในตลาดน้ำสุดฮิตที่มีความเป็นมายาวนาน คู่วิถีชีวิตชาวอัมพวามามากกว่า100 ปีครับ ด้วยเสน่ห์ของเรือนแถวไม้ริมน้ำกับการสัญจรและทำมาค้าขายด้วยเรือ จนเกิดเป็นภาพชินตา มาเที่ยววันธรรมดาก็จะได้พบกับบรรยากาศเงียบสงบ เหมือนชุมชนชาวบ้านทั่วไป แต่ถ้าชอบเดินตลาดแบบคึกคักเต็มไปด้วยผู้คน แนะนำว่าช่วงวันหยุดห้ามพลาดเลยนะครับ ที่นี่จะกลายเป็นตลาดน้ำยามเย็น มีอาหารการกินท้องถิ่นให้เลือกซื้อหลากหลาย ของที่ระลึกต่างๆ ทั้งจากร้านค้าริมน้ำและบนเรือ รวมทั้งล่องเรือชมหิ่งห้อยในยามค่ำคืน ก็เป็นหนึ่งกิจกรรมที่เติมเสน่ห์ให้คลองสายนี้มีชีวิตชีวาครับ